ไฟหน้าแล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะ เป็นโปรเจคเตอร์นะคะ สว่างสว่างเลยนะคะ ช่วงล่างเดิมๆสภาพดีนะคะ อันนี้ได้แม็กแต่งโป่งซุ้มล้อแต่งนะคะ สภาพดีมากเลยนะคะ นี่มีกล้องถอยให้ด้วยนะคะ เกียร์ออโต้ มีโหมดขับขี่ด้วย 2 โหมด ภายในของคันนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยสภาพดีมาก สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่เสน่ห์รถบ้าน2ถนนซ่อมสร้างปทุมธานีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีรถเข้าใหม่นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ Prerunner ยกสูงนะคะคันนี้บอกเลยว่าสวยมากเลยนะคะ กับเจ้าคันนี้เลย Toyota Hilux Revo Prerunner ตัว E ปี 2018 นะคะ ใกล้สงกรานต์แล้วทุกคนมีรถกลับบ้านหรือยังนะคะ ถ้ายังไม่มี อ่ะตัวนี้เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะ คันนี้บอกเลยว่าสวยๆเลยกระจังหน้าเนียนๆเลยนะคะ ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยขีดข่วนเลย ไฟหน้าแล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะ เป็นโปรเจคเตอร์นะคะ สว่างสว่างเลยนะคะ อันนี้ได้แม็กแต่งโป่งซุ้มล้อแต่งนะคะ ดอกยางเหลือๆใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ กระจกพับไฟฟ้า มีคิ้วกันสาดมีบันไดเหยียบขึ้นให้ด้วยนะคะ คันนี้ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะคะ เป็น Open Cab แคปเปิดได้กว้างๆเลยนะคะขนของได้เยอะขึ้นลงได้สบายมาเดี๋ยวเรามาดูรอยอาร์คกันก่อนดีกว่านะคะ
6 hours later.
มาค่ะรอยอาร์คนะคะนี่เลยเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ทุกคนคันนี้สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ซอกประตูนะคะน็อตทุกตัวไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะน็อตเดิมๆนะคะ เอาง่ายๆก็คือเดิมทั้งคันนะคะ สวยๆเลยคุ้มแน่นอนนะคะ แล้วก็ด้านนี้ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะโป่งซุ้มล้อมีให้รอบคันนะคะ ท้ายของคันนี้ท้ายสวยๆเลยนะคะ พี่ๆนี่มีกล้องถอยให้ด้วยนะคะ มีกันชนแล้วก็ช่วงล่างเดิมๆสภาพดีนะคะสะอาดๆเลยยางอะไหล่ก็มีให้นะคะแม็กไลเนอร์ก็บอกเลยว่าไม่แพ้กันนะคะ สภาพดีมากเลยนะคะ สวยๆเลย แล้วก็ตรงนี้นะคะน็อตไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นี่หนูจะให้ดูนะคะ มันมีไอตัวทุ่นแรงไม่ให้ไอกระบะเนี่ยกระแทกแรงเกิน <laughs> แล้วก็อีกข้างหนึ่งนะคะ ด้านนี้นะคะ สวยๆเลยไม่มีรอยบุบไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะรถที่เต็นท์เสน่ห์รถบ้านนี่คือมันแน่จริงนะคะ มันสวยจริงอะไรจริงนะคะ ทุกคนหนูไม่โกหกนะ สวยจริงอุ๊ยอันนี้เมื่อกี้หนูเอนนอน <laughs> แล้วก็มาเดี๋ยวเรามาดูรอยอาร์คประตูนี้กันต่อนะคะ จะได้ครบทั้งสองฝั่งนะคะ นี่เลยนะคะ สีขาวดูยากนิดนึงนะคะ แล้วก็น็อตนะคะ ไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะ ก็คือเดิมๆเลยนะคะ สวยๆเลย ได้ไปก็คือเราไม่เสียดายตังค์แน่นอนนะจ๊ะ เพราะว่ารถสวยจริงนะคะ ชุดเครื่องมือนะคะ มีมาให้ครบเลยนะคะ นี่เลยมาเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อดีกว่านะคะ ทุกคนภายในของคันนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยสภาพดีมากเลยนะคะ กว้างเลยนะคะ ทุกคนได้เบาะหนังสภาพดีทั้งคันนะคะ เบาะแคปก็เบาะหนังนะคะ เบาะด้านหน้าก็เป็นเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนังด้ายแดงนะคะเท่ๆเลยนะคะคันนี้ได้หน้าจอทัชสกรีนเชื่อมต่อบลูทูธ USB ได้นะคะ เกียร์ออโต้มีโหมดขับขี่ด้วย 2 โหมด พวงมาลัย multifunction มี voice control ควบคุมวิทยุจากตรงนี้ได้เลย คอนโซลด้านหน้าสภาพดีมากนะคะ ที่เก็บของเยอะนะคะ ด้านบนของคันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูระบบไฟนะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ ติดทุกจุดเลยสว่างสว่างเลยนะคะ ตึ้งดึงอุ้ยมีกระจกด้วยนะคะ10 คะแนนเต็มนะคะ แล้วก็มีที่ใส่แว่นด้วย อันนี้มีกล้องหน้ารถด้วยนะคะ แล้วก็กระจกเป็นกระจกตัดแสง เลขไมล์ของคันนี้อยู่ที่ 115,000 โลนะคะหาแล้วตกปีละประมาณ 14,000 โลนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อดีกว่า ห้องเครื่องนะคะบอกเลยว่าสวยสะอาดสภาพดีมากนะคะ มาพร้อมเครื่องยนต์ 2.4 150 แรงม้า เครื่องเดิมๆ ฟิตๆ ไม่รั่วไม่ซึม สตาร์ทติดง่าย ไปฟังเสียงกัน เรามาดูในส่วนของตัวคานกันต่อนะคะ คานเดิมๆจากโรงงานนะคะ พี่ๆไม่เคยชนมาแน่นอนนะคะ เดิมๆเลย คันนี้นะคะ กระโปรงฝากระโปรงกระโปรงอะไร <laughs> ฝากระโปรงจะเป็นแบบโช้คอัพนะคะ มีแผ่นกันความร้อนให้ด้วย เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ทางเราเปลี่ยนถ่ายของเหลวก่อนส่งถึงมือลูกค้าทุกคันค่ะ แล้วก็ที่นี่นะคะรับประกันเครื่องเกียร์1ปีหรือ 10,000 กิโลด้วย คันนี้นะคะ ราคาหน้าร้านอยู่ที่ 495,000 บาทนะคะ แต่ถ้าทักเพจเข้ามาเอาไปเลย 465,000 บาทนะคะ ราคานี้เฉพาะลูกค้าที่ทักเพจเข้ามาเท่านั้นฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการสำหรับลูกค้าที่ซื้อผ่านไฟแนนซ์เท่านั้น และโปรพิเศษซื้อสดฟรี VAT ไปเลยนะคะ
รถเต็นท์เราผ่านการตรวจรับรองคุณภาพมากกว่า 200 จุด รับประกันเลยว่าคุณภาพแน่นๆ เกรด A ทุกคัน เต็นท์เรามีเล่มพร้อมโอนทุกคัน ไม่บิดเต็นท์หนีแน่นอน รถสวยราคาโดนใจ สื่อสารอย่างตรงไปตรงมาไม่ขายฝันต้องที่นี่เลยเสน่ห์รถบ้าน2
สำหรับใครที่สนใจรถสวยๆ แบบนี้นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาตามนี้ได้เลย หรือว่าทักเพจเฟซบุ๊กของเราเข้ามานะคะ ทางเรามี 4 เพจตามนี้เลย แล้วก็มี TikTok อีก 2 ช่องทางนะคะ ตามนี้เลย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ใครที่มีรถรุ่นไหนในใจ หรือว่าสนใจรถรุ่นไหน สามารถคอมเมนต์หรือว่าทักเพจเข้ามาได้เลย อยากได้รถสวยตรงปกไม่จกตา มาที่นี่เลยเสน่ห์รถบ้าน2ยุเยื่องกระเบื้องแตกพังไม่มีไซส์
สับใบโหระพาแทนได้ไหม
พอแล้ว พอแล้วพอแล้ว